จากกาชามันต้องมีเพื่อนคู่ใจ เทพทู ดอท คอม เติมเงินสะดวกคุ้มค่าปลอดภัย มีบัตรครบถ้วนทุกราคา ถ้าชอบคลิปให้กดไลค์ให้กำลังใจ สนับสนุนต้องกดลิงก์ครับจัดไป สวัสดีครับผมจาก SC Forlife วันนี้เราก็จะมาดู Tier List ของแลกล็อกนะครับ หลังจาก patch Lab ห้า มานะ มีอาชีพไหนเก่งขึ้นบ้าง หรืออาชีพไหนตกรถบ้างนะครับ ก็มาดูกันได้นะ ซึ่ง tier list นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากผมคนเดียวนะ มันเกิดขึ้นจากคนหลายๆคนนะครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็น ช่วยกันใส่ข้อมูลเข้ามาให้นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนหลายๆคนรวมๆกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเห็นว่าอาชีพตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าที่ตัวเองคิด หรือว่า build ที่ตัวเองเล่นเนี่ยมันไม่ตรงตามที่ผมพูดเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับ มันเป็นไปได้นะ เพราะตัวละครแต่ละตัวที่เราบิวขึ้นมาก็แล้วแต่ความพอใจนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายก่อนว่า tier list นี้ก็จะจัดแบ่งตามความสามารถในการฟาร์มนะครับ ไอเทมที่ตัวละครนี้ต้องใช้ ความสามารถในการล่าบอส การเอาชีวิตรอด แล้วที่สำคัญที่สุดครับ ดี พี เอส ครับ Damage per second นะ เราก็ใช้เกณฑ์พวกนี้ครับในการตัดสินใจว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันมีสายไหนที่สามารถทำอะไรได้ดีบ้างนะ โอเค เราจะเริ่มจากตัวคลาสแรกที่ทุกคนคิดว่าน่าจะรู้คำตอบนะ นั่นก็คือ Super Novice นะครับ Super Novice มันค่อนข้างจะเป็นอาชีพที่ทำอะไรได้หลายอย่างมาก แต่มันทำไม่ดีสักอย่างนะ ซึ่งมันห่างจาก meta มากเลยนะ ซึ่งปัญหาหลักของมันเลยก็คือตัวของ stat มัน มันมีเลือดต่ำมาก เลเวลมันตันที่ หนึ่งร้อยหกสิบ skill ของมันก็ค่อนข้างจะไม่เอื้อกับการเล่นนะครับ ไอเทมก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องเลือดก่อนนะครับ ถึงจะเป็นเรื่องความแรงทีหลัง ทำให้ Super Novice ห่างจาก meta อย่างมากนะครับ ต่อไปก็เป็น Rune Knight Rune Knight หลังจากโหมดแลบเข้ามาก็ทำให้เกิดสายใหม่นะครับ สาย Ignition Break ซึ่งถ้าทำไอเทมดีๆ นี่ทำ damage เกิน สองแสน ได้อย่างไม่ยากเลยนะ รวมถึงมันสามารถเข้าถึง rune ของตัวเองได้นะครับทำให้เป็นตัวอาชีพที่ถึกมาก มีพลังสูงมาก ป้องกันสถานะได้สูง ทำให้ Rune Knight สามารถบิวเข้าไปทำ damage ได้สูงมากนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำของป้องกันสถานะเลยนะครับ แต่ Ignition Break ยังเป็น skill ที่ไม่ได้แรงถึงขนาดที่จะ one shot มอนทุกตัวนะครับ เนื่องจากมันยังไม่ดี balance มันยังไม่สามารถ cri ได้นะ ทำให้ ดี พี เอส หลักๆนั้นมาจากสาย cri มากกว่านะครับ โดยรวมแล้ว Rune Knight ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่ต้องการจะทำตัวที่มันครอบคลุมในการล่าบอสนะครับ ครอบคลุมในการฟาร์มไอเทม ฟาร์มแลบห้าอะไรพวกนี้นะ ตัวถัดไป Royal Guard นะครับ Royal Guard นี่ให้เราเทียบก็เหมือนตัวละครที่มันมีความเพียบพร้อมนะ ทั้งการโจมตีการป้องกันนะครับ การทำ damage แบบ cri นะทำให้ skill เป้าหมายที่มันเป็นแบบว่า เอ จี Up เนี่ย สามารถรับมือได้โดย Royal Guard นะครับ ซึ่งถ้า build ได้ถูกต้องนะครับ Vanishing Point นี่ทำ damage หลักแสนได้ไม่ยากมากนะทำให้ตัว ดี พี เอส ของตัว Royal Guard เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอาชีพที่สูงมาก รวมถึงสามารถอัดตัว build ต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวละครเดียวกันได้นะครับ อย่างเช่น Axis Blade ด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเอามาบิวรวมกันในตัวเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องใช้ เอ็ม วี พี card ด้วยนะ น่าเสียดายที่ตัวหมวกแลบไม่ได้ support สายตัว Vanishing Point ตรงๆนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็ support skill สาย Overbrand นะ Overbrand ก็ยังเป็น skill ที่ดีนะครับ เพียงแค่ว่าค่อนข้างจะต้องพึ่งการลด delay ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นก็คือตัว Paw of Baki นะครับ หรือไม่ก็ตัวการ เอ็ม วี พี นะ พูดถึงเรื่องการฟาร์มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะดีกว่า Rune Knight ด้วยนะ ส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่า Rune Knight กับตัว Royal Guard อันไหนจะดีกว่ากัน แต่ผมมีความรู้สึกว่าตัว Rune Knight นี่มันจะ build item สำหรับตัว damage ล้วนๆได้ โดยที่ไม่ต้องมีของป้องกันตัวเนี่ยทำให้ Rune Knight จะยังอยู่ที่ A สูงกว่า Royal Guard เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็ไปเจอแบบ Warlock นะครับ Warlock ทำ damage ได้มหาศาลมากเลยนะ แต่ความสามารถในการเอาตัวรอดเนี่ยแทบไม่มีเลยครับ Warlock เป็นอาชีพที่ใช้ item มหาศาลมากเลยนะ เพื่อให้ทำ damage ได้ใกล้เคียงกับ meta มากที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะได้อาชีพประเภท Glass Cannon นะครับทำ damage มหาศาลเลยนะ แต่ว่า option ในการเอาตัวรอดของตัว Warlock ก็แก้ไขปัญหาได้ด้วย Pudding นะครับ แล้วก็อีกครั้งนึงครับ น่าเสียดายที่ตัวของหมวกแลบเนี่ย Oh My Dust Whisper เนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไร Warlock เลยครับ เพราะฉะนั้น Warlock จึงตกไปอยู่ใน B tier นะครับ แต่เป็น B tier ที่ค่อนข้างจะ damage สูงสุดเลยนะ damage สูงกว่า A tier หลายๆอาชีพอีกนะครับ เพียงแค่ว่าการเอาตัวรอดกับ item ที่ต้องหามาใส่เนี่ย มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความจำเป็นทุกชิ้นเลยนะ เพราะฉะนั้น B tier ครับ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งของสายเวทนะครับ Sorcerer Sorcerer อยู่ในตระกูลเดียวกันครับ เป็น Warlock เวอร์ชันที่มันทำ damage น้อยกว่า แต่ว่ามี utility หรือมีประโยชน์มากกว่านะครับ โดยการทำ Land Protector นะครับออกมานะครับ รวมถึงการโยน เอส พี ให้เพื่อนปาร์ตี้นะครับ แต่สำหรับการโซโล่นั้น เรียกได้ว่าทำ damage ได้โอเค damage นะทำ damage ได้โอเค การเอาตัวรอดก็พอจะโอเคอยู่ ในส่วนเรื่องของ item build นั้นถือว่าไม่ได้แพงมาก ถ้าเทียบกับตัว Warlock แล้ว แต่ damage ที่ออกมานั้นค่อนข้างจะต่างกับ Warlock มากถึงมากที่สุดเลยนะครับทำให้ Sorcerer อยู่ในจุดที่ประหลาดนะฮะ อยู่ในจุดที่ Solo Player ก็พอจะเล่นได้ใช่ไหม รวมถึงตัวของ Party Player ก็จะเล่นสบายหน่อย มันจะคนละแบบกันนะ เล่นในปาร์ตี้กับเล่นในตัวโซโล่นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นในปาร์ตี้ปุ๊บ เหมือนหน้าที่เราก็จะมีแค่ Land Protector โยน เอส พี แล้วก็ทำ damage เสริมนะครับ เพิ่มเติม นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Sorcerer นั้นไปอยู่ในตัว B tier นะครับ ต่อมาเป็นคลาสโปรดของทุกคนนะครับ Ranger Ranger เนี่ยเป็นคลาสที่สามารถจะทำ damage ได้มหาศาล โดย item ไม่แพง ด้วยความสามารถ buff ของ No Limit ซึ่งทำให้ Ranger เนี่ยมี อี เอ เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่นับ item อื่นเลยนะครับ แต่สาเหตุที่ Ranger จะตกอยู่ใน tier A เพราะว่า damage ของ Ranger เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากในการลงดัน แต่ใน Lab ห้า ที่เอาไว้ฟาร์มเม็ดฟ้าหรือว่าฟาร์ม item ต่างๆจาก Lab ห้า เนี่ย ลำบากมากลำบากสุดๆเลย แต่ว่า Ranger หลังจาก patch ตัวของ Lab ห้ามาเนี่ย ก็จะได้หมวกตัว Bunny มานะครับ หมวกแลบของเขานะ ซึ่งถ้าบิวเป็น อาร์ คิว เนี่ย ถือว่าเป็น damage สูงสุดเลยของสายคิก็ว่าได้นะทำให้ Ranger นั้นยังเป็น damage dealer ที่ดีที่สุดอันหนึงอยู่นะครับ ต่อมา Mean Tail Wanderer อยู่ในตัว B ไปเลยนะ เพราะว่า damage ของเขาเนี่ย Savage Rainstorm กับตัว Build Sound Damage ของเขาอะไม่สามารถจะทำ damage ได้เทียบเท่ากับ meta ปัจจุบัน ซึ่งทั้งสองอาชีพนี้ทำมายังอยู่ใน tier B นะครับ ยังไม่ตกไป C สาเหตุคือตัวของมันเนี่ย มี skill ที่ทุกคนต้องการคือ Pole of Agi และก็ Service นะครับ ซึ่งทำให้ตัวปาร์ตี้ของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นอย่างมากนะ ทั้งสองคนนี่เปรียบเสมือนตัวการ์ด เอ็ม วี พี สำหรับปาร์ตี้นะ โอเค โดยรวมของไม่แพง แต่ damage ก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ เล่นง่าย แล้วก็ฟาร์มง่าย เพียงแค่ว่าในระดับสูงนั้น ไม่สามารถจะทำ damage ได้สู้คนอื่นได้นะครับ จึงอยู่ใน tier B ไปนะครับ Mechanic สำหรับสายปั่นสายแอคทาโนโดเนี่ย ต้องบอกว่า damage ค่อนข้างจะโอเค สูงมากๆนะครับ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์สูง เพียงแค่ว่าวิธีการเล่นนั้นจะต้องเข้าใกล้ monster ตลอดเวลาทำให้มันบาดเจ็บง่าย แล้วก็จำเป็นที่จะต้องปั๊มเลือดสู้ทุกอย่างนะครับที่เราสู้เลยนะ นี่รวมถึงตัวแลบห้าด้วยนะ ซึ่ง damage ของมันค่อนข้างจะสูงมากแล้วนะครับ ต้องขอบคุณหมวกแลบนะครับที่ทำให้ตัว damage ของ a c t a d o เนี่ยขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งได้เลยนะ รวมถึงการ์ดตัว Two Howard ซึ่งบวก damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ข้อเสียของสายนี้ก็คือค่าฮิตครับ ค่าฮิตมันยังจะปั่นโดนยากมากนะ โดยในอีกฝั่งหนึ่งของตัว Mechanic ก็จะมีตัว Arm Cannon นะครับ ซึ่ง Arm Cannon นั้นในปัจจุบันถือว่าทำ damage ได้โอเค ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ข้อดีคือยิงมันยังไงก็โดนนะ มันไม่คิดค่าฮิตนะครับ ซึ่งข้อเสียของการเล่น Arm Cannon สำหรับการโซโล่นั้นก็คือ เรื่องระยะเวลาไล่ครับ มันต้องไล่แบบไร้หลอดนะ ถึงจะยิงได้เร็ว แต่ก็จะมีปัญหาเรื่อง เอ ซี ดี อีกนะครับนะความไม่รัวนี่แหละทำให้มันยิงช้านะทำให้ ดี พี เอส ของตัว Arm Cannon เนี่ยไม่จัดมากนะ ไม่จัดมากๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วข้อดีของการขี่หุ่นนั่นก็คือ การเคลื่อนที่ไปมาของหุ่น แล้วก็การ repair ตัวเองได้นะครับ แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึงก็คือการ buff ครับ buff ของตัวเองจะหายไปนะ ทำให้ตัว damage ของ Mechanic ไม่ได้สูงเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้น B tier ครับ ของไม่แพงมากด้วยนะ สายพวกนี้ ต่อไปก็เป็นคลาสโปรดของทุกคนอีกอันหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ Guillotine Cross ครับ Guillotine Cross นี่น่าจะเป็นอันเดียวที่ฉีกขึ้นสู่ rank S ได้นะครับ Tier S ได้นะ เพราะว่า damage ของ Guillotine Cross เนี่ย มันสูงเกินไปฮะ มันสูงสุดๆเลยครับ ด้วย buff damage ของ อี ดี พี กับตัว Dark Core นะทำให้ damage ของ Guillotine นั้นถึง หนึ่ง ล้านได้ไม่ยากมากนะครับ ต้องขอบคุณตัวของหมวกแลบนะครับ แล้วก็ตัวของ Two Element นะ ที่เพิ่ม damage ของตัว Cross Impact ให้มหาศาลขนาดนี้นะครับ ซึ่งไอเทมของตัว Guillotine เนี่ย มันแพงถูกต้องครับ แต่ว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาจาก cost ของตัวราคาไอเทมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับอาชีพอื่นแล้ว รวมถึง build พวกนี้ไม่มีเซตไอเทมนะครับที่จำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นกิโยติน cost สามารถ build ไอเทมป้องกันสถานะในตัวเองได้ด้วยนะครับ ความยืดหยุ่นนี้แหละทำให้ตัวกิโยตินนั้นสามารถทำ build อะไรก็ได้นะครับแม้กระทั่งสาย cri นะ ซึ่งสามารถถือแมงทองได้ด้วยอีกมือนึงนะครับ แต่ว่านั่นก็จะเป็น build ที่ค่อนข้างจะแพงนะอีกแบบหนึ่งแต่นั่นแหละทุกคนเข้าใจกันก็คือสามารถจะยืดหยุ่น build ของตัวเองได้ตามใจชอบเลยครับกิโยติน ต่อไปก็เป็นคลาสโปรดของผมนะครับ Shadow Chaser นะฮะ ต้องบอกว่าหลังจากอัปเดตตัว Lab ห้า มานะครับทำให้ skill อย่างตัว Tiger Shot ยิงแรงถึงแสนสองแสนได้อย่างง่ายดายนะครับทำให้ Shadow Chaser มี ดี พี เอส ที่ค่อนข้างจะพอสมควรนะ รวมถึง skill การเอาตัวรอดของ Shadow Chaser นั้นมหาศาลมากนะครับทำให้ Shadow Chaser นั้นเป็นคลาสหนึ่งนะครับที่สามารถฟาร์มได้อย่างสบายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Lab ห้า หรือว่าจะเป็น map ทั่วไปนะครับ Shadow Chaser ก็คงจะทำ damage ได้ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็เอาตัวรอดเก่งนะครับ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือ เอ จี Up ครับ ซึ่งบอสส่วนใหญ่ในเกมนี้ก็มี เอ จี Up นั่นแหละนะฮะทำให้เราไม่สามารถโจมตีโดนได้นะ ซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ของตัว Shadow Chaser สาย Tiger Shot นะครับ ส่วนสายอื่นของ Shadow Chaser นั้นค่อนข้างจะห่างไกล meta มาก ๆ เลยนะ ด้วยปัญหาเรื่องของ ดี พี เอส ปัญหาเรื่องของไอเทมเฉพาะทางที่เราต้องใส่นะเพื่อทำเงื่อนไขให้ถึงอย่างเช่น เอ พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ป้องกันธาตุ damage นะครับ อะไรต่างๆนะทำให้สายอื่นนั้นค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับ skill ที่น่าสนใจในการเอามาเล่นอีกอย่างหนึงก็คือตัว Ignition Break นะ ซึ่งสามารถ buff จาก True Silence ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะทำ damage ได้ไม่เท่ากับตัวคลาสสอง Rune Knight เองนะครับ เพราะว่าหมวกแลบนั่นแหละนะที่ขาดไปนะครับ ต่อมา Archbishop นะครับ Archbishop นี่ damage ในโซโล่นั้นเรียกได้ว่าต่ำมากนะ เพราะถึงแม้ skill จะแรงจริงๆนะครับ แต่ว่าความสามารถในการ spam skill ยังไม่มีนะ ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าคอร์สกล่อง สิบหก ยังไม่มานะ ถ้าคอร์สกล่อง สิบหก มาเรื่องนั้นจะแก้ไขได้นะครับ แต่ก็ยังโยนไป C ไม่ได้นะ เพราะว่า Archbishop ก็มีข้อดีสูงสุดก็คือการช่วยเหลือปาร์ตี้นะครับ เหตุผลเดียวกับ Mintel กับ Wanderer นะ ซึ่งตัว Archbishop ที่ค่อนข้างจะมี damage สูงด้วยนะ เพียงแค่ว่าสแปมมากไม่ได้เท่านั้นเองนะครับทำให้ ดี พี เอส ของตัว Archbishop ไม่ได้สูงมากจนถึงคลาสอื่นนะ เพียงแค่ว่าลด cooldown จากการใส่คอร์สอาชีพนะครับ ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Archbishop ส่วนสำหรับของคลาสอีกคลาสหนึ่งนะฮะตัวชูร่านะครับชูร่านี่เป็นคลาสหนึ่งนะที่ทำ damage ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าความสามารถในการ spam skill ต่ำสุดๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน skill ที่สามารถจะสแปมได้อย่างสบายใจที่สุดก็น่าจะเป็น Rampage Blast นะครับ ซึ่ง Rampage Blast ก็ได้ damage เพิ่มเติมจากตัว Biolab ห้า นะครับ แล้วก็ตัว Card to Chain นะครับ ซึ่งทำให้ Rampage Blast นั้นทำ damage ได้มากกว่า สองแสน ขึ้นไปอย่างสบายๆนะ เพียงแค่ว่าปัญหาของการเล่น Rampage Blast เนี่ย คือมันต้องใช้ลูกแก้วตลอดเวลานะทำให้การซัดต่อในรอบต่อไปเนี่ยมันช้านะครับ และนั่นก็ส่งผลให้ตัว ดี พี เอส ของชูรานั้นต่ำลงด้วยนะครับ แต่ข้อดีหลักๆเลยก็คือตัวไอเทมเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องใส่เซตไอเทมนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ไอเทมอะไรก็ได้นะครับในการเล่นชูราทำให้สามารถบิวป้องกันสถานะได้นะครับ ต่อมาก็เข้าสู่ช่วงของ expand class นะครับ expand class เนี่ยในช่วงนี้นะครับเขาจะไม่รับ buff จากตัวของ Biolab ห้า เลยนะครับ เรามาเริ่มจากตัว Librarian ก่อน Librarian เป็นอาชีพที่ทำ damage ได้โอเคมากในการเก็บเลเวลนะในการฟาร์ม ในเรื่อง ดี พี เอส เนี่ยนอกจากการยิง crit ปกติแล้วเนี่ยไม่มีอย่างอื่นที่สามารถเข้าใกล้ตัว meta ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นตัว Librarian เนี่ยมีจุดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของการฟาร์มและเก็บเลเวลครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ Librarian ก็ยังเป็นคลาสที่ทำ damage ได้สูงมาก แล้วก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่และเอาตัวรอดได้เก่งพอสมควรนะครับ เพียงแค่ว่าในแผนปัจจุบันนั้น Biolab ห้า ทำให้อาชีพอื่นนั้น มันค่อนข้างจะทำ damage ได้จัดกว่ามากๆนะครับทำให้มาตรฐาน ดี พี เอส ของตัวนี้ดูต่ำลงไปนะ ต่อไปก็เป็นคางเงโร่กับโอโบโรนะครับนะ ทั้งสายเวททั้งสายกายภาพนะ ซึ่งค่อนข้างจะทำ damage ได้มหาศาลมากนะครับ โดยเฉพาะสายเวทนะ ข้อเสียเดียวเลยที่ฉุดขาอยู่ก็คือตัว damage ธาตุไฟครับ ซึ่งเป็น skill หลักของตัวโอโบโรนะครับ ถ้าเราไปเจอบอสที่มันไม่แพ้ไฟหรือไม่โดนไฟนะทำให้ damage ของเรานี่ห่างไปเยอะนะครับ นอกจากนี้โอโบโรกับคองเงโรนะครับก็มี skill เอาตัวรอดที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ รวมถึง ดี พี เอส ค่อนข้างจัดนะครับทำให้มี damage ที่ค่อนข้างจะสูง แต่ก็เหตุผลในกับ Librarian ครับ เนื่องจาก damage ของตัวเองเนี่ยมันสูงนะครับ แต่ว่าใน patch นี้เนี่ยคาเกโรโอโบโรไม่ได้รับการ buff จากแลบห้าเลยนะทำให้ตัว ดี พี เอส ของเรานี้จะแพ้ตัวคลาสอื่นนะครับ ต่อมาก็เป็นโดลัม โดลัมนี่อาจจะเป็น B สูง หรือไม่ก็ A ได้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ซึ่งเราสามารถทำให้โดลัมเนี่ยทำ damage ได้เท่ากับคลาสอื่นนะ ในงบประมาณที่ต่ำมาก ไอเทมที่ทำให้โดลัมนั้นตีแรงได้นั้น มาจากไอเทม patch ล้วนๆนะครับ สามารถหาได้ในเกมด้วยนะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ผมเลยคิดว่าตัวโดลัมนี่สามารถเป็น tier A ได้นะครับ นอกจากนี้ตัวโดรามนั้นสามารถบิวไปทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ เพราะว่า ability ในการป้องกันตัวของตัวเองอย่าง Stoop เนี่ยโกงมากๆ มันคือ Steel Body ในเวอร์ชันที่สามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถทำ damage ได้เต็มเหมือนเดิม โดยขณะที่ตัวเองถึกขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แมวจึงไม่มีความจำเป็นต้องบิวไอเทมเพื่อป้องกันตัวเลยนะ โอเค นี่ก็เป็น tier list ของปัจจุบันนะครับ เป็นไงบ้างครับนะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถติชมได้กันในตัว comment section นะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ตัว creator ทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกคนนะที่มาช่วยแสดงความคิดเห็นในตัวของข้อมูลแบบสอบถามนะครับ ที่ทำให้สามารถเกิด tier list นี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ โอเคสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน